royak apa akan akan hak be sakit perut bulan tadi puasa be no perut oh, no sakit be belum ada akan ha ah, ya. ya belum akan hmm. Hmm. yo sakit be nah di belah dia so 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 ada ada kita ke is dah bro bro, bro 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 de de awak sentuh sentuh ya lah ni tak ulu ah. hmm. tapi dia boleh ada kapok rasa tu ya sakit ya eh. hmm. tak Setelah takut lain je nak Atau bawa mula boleh makan kan ni Wasa air tu Masker mula-mula tu ya best ni Best no Tapi sedawa tak ada lah aku ya Lah ni, lah ni ni tak ada Tu sakit perut lagi lah ni Hmm. Boleh makan belakang Boleh makan makan tak boleh Makan Tadi sepasang-sang gitu บอตุ้ยเคยใช้บ่มอระ่าห่าห่าหาไปกุนี่แล้วหมอว่ายังไงกะเพาะกะเพาะให้ยากะเพาะมันแค่วันเท่าวันสองวันนานแค่ไหนแล้วโอ๊มาณหลายปีแล้วดุดูกินยากะเพาะตลอดบางครั้งก็ซื้อยาวิสคอนอะไรก็ยิ่งกินมันยิ่งปวด ยบางคนกินได้บางคนก็กินไม่ได้ปยดดื้อหรออ่ายุดดื้อแล้วนีแต่ก็ได้ทาปากิโตเจตกิโตยปวดนี่แต่ปยัดส่หากนี่ะได้ัญหาอีน่แต่ยอแล้วานป็ัญหายาดีปกติตู้ถ้าเลยเวลากินก็เจ็บอ่าเจ็บปวดบางครั้งเหมือนกับว่าเแบบมูมานาสีอะวเอียเมืนกัว่าโย ปวดเยอะดีอีตัวแบไนี้บางครั้งถึงขั้นแบบปวดก่ะอาเจียนไม่ปวดแบะคค่แ่อาเจียนแต่ว่าไม่ออกตั้งแต่ยัาทานเพราะนันขึ้นมาก็ยยาดียาได้ยาดีรักษาสองหญ่างอ๋อมันก็เออม่คอยได้